ครับวันนี้ช่างเล็กก็จะมาลองกล้องติดรถยนต์ตัว เจ็ดสิบ ไมล์นะครับรุ่น แปดร้อย เอส อี กล้องหน้า สี่ เค นะครับกล้องหลัง สอง เค นะครับมีคำสั่งเสียงให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูว่า ไฟล์วิดีโอหรือว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวช่างเล็กลองให้ดู แทนที่เราจะเอื้อมมือมากดตรงปุ่มที่เป็นตัวธงนี้นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุ
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
นะครับเห็นธงนี้ไหมนะปกติเวลาเกิดการชนปุ๊บเราต้องเอื้อมมือมากดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่เป็นธงเนี่ยเพื่อจะล็อกไฟล์วิดีโอ ไม่ให้มีการวนทับนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับตัว แปดร้อย เอส อี ตัวนี้นะครับเพียงเราพูดคำว่า Record Video นะครับเขาจะทำหน้าที่ บันทึกไฟล์วิดีโอตรงนี้ให้เราทันทีนะครับถือว่าสะดวกมากกับการใช้งานกล้องติดรถยนต์ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวเป็นรุ่น เจ็ดสิบ ไมล์ แปดร้อย เอส อี นะครับ สะดวกในการใช้งานหรือแม้กระทั่งเวลาเราจะให้เขา สั่งให้เขาถ่ายรูปนะครับเราก็สามารถ พูดได้เลยนะครับในการที่จะสั่งการถ่ายรูปเกิดการชนปึ้งนะครับเราแค่บอกเขาว่า take photo เห็นไหมครับ เพียงเราพูดแค่นี้นะครับสะดวกในการใช้งานมากนะครับก็แนะนำนะ เดี๋ยวช่างเล็กให้ดูไฟล์วิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพอไฟล์วิดีโอออกมาแล้วเนี่ยภาพจะคมชัดสักแค่ไหนก็จะมีวิ่งที่ความเร็วที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ถนนปกติแล้วก็จะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เวลาเรา เข้าระหว่างที่สว่างกับที่มืดว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่